สวัสดีครับพบกับต้องอีกแล้วนะครับใน Channel ของ Watches Up นะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาใน Channel Watches Up Review นะครับอย่าลืมนะครับ Watches Up นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนาฬิกาอย่างถูกต้องในการทุกตัวเราเป็นประกันศูนย์ไทยทั้งหมดนะครับแล้วเราเนี่ยครับก็ผ่านนาฬิกาผ่านมือเรามาเป็นพันเป็นหมื่นตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนาฬิกาละเอียดละเอียดให้ตรงนี้นะครับโดยที่เรานะมีคอนเซปต์มาโดยตลอดนะว่าเราอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยซื้อนาฬิกาในแบบที่ลูกค้ารู้สึกว่ามันใช่มันโดนรายละเอียดต้องครบนะเราก็เลยทำ Channel Watches Up Review ขึ้นมานะครับใน YouTube นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ผ่านเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไว้นะฮะก็จะบอกว่าเราจะมีนาฬิกาลงให้ดูทุกๆวันเลยนะครับก็จะเป็นนาฬิกา counter brand ในแบบของ Watchesup แน่นอนนะฮะแล้วก็จะบอกว่าราคาถ้าอยากได้ราคาพิเศษนะอยากติดต่อเนี่ยก็สามารถคลิกข้างล่างนะครับมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับส่งไปหาแอดมินได้เลยหรือจะคอมเมนต์เอาไว้ให้แอดมินคอยมาตอบก็ได้นะโอเควันนี้เราเนี่ยครับจะมาพร้อมกับนาฬิกานะครับที่เป็นนาฬิกา ที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทยแล้วแหละนะครับก็หลายๆคนต้องรู้จักแบรนด์นี้นะครับคือ seiko นี่เองนะครับก็เป็นนาฬิกา counter brand ที่เป็นยอดขายเบอร์หนึ่งของประเทศไทยติดต่อกันมาหลายหลายสิบปีแล้วนะซึ่งวันนี้นะครับผมมีนาฬิกา seiko ตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโหดมากๆ เจ๋งมากๆ และไม่มีใครในประเทศไทยรีวิวเลยนะเป็นภาษาไทยไม่มีเลยนะเชื่อว่าจะไม่มีของกัน เพราะนาฬิกาตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งใน seiko ที่เป็น JDM นะครับก็คือจะผลิตและจะจำหน่ายเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ Watchesup มีนะครับราคาพิเศษมีแค่ตัวเดียวด้วยมั้งนะถ้าจะไม่ผิดนะใครอยากได้ก็ไปเสียบกันได้นะครับนี่ครับ seiko สวยๆแบบนี้นะฮะเปิดขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวเราให้ดูกล่องให้ดูอะไรกันครบๆก่อนนะครับนี่ครับกล่องตัวนี้ก็จะมาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะครับเปิดต่อนะฮะข้างในเนี่ยก็จะเป็นกล่องแบบ JDM เนาะจะเป็นกล่องแบบพวกซูโม่นะครับเป็นกล่องแนวนี้นะเปิดขึ้นมาประมาณนี้นะครับด้านในก็จะมีหมอนนะแล้วก็เน้นย้ำนะครับว่าซื้อ seiko นะครับจำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับนี่ให้มันมีบัตรแข็งใบรับประกันแบบนี้นะแล้วก็ seiko เป็น international warranty หรือว่าประกัน worldwide แล้วแหละนะครับประมาณนี้นะครับก็นี่จะเป็นกล่องด้านนอกของเขาเดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับนี่ครับนี่นะครับ นาฬิกาตัวนี้นะครับจะเรียกกันสั้นๆนะอย่างที่บอกนะครับเป็นความหายากแล้วก็เป็นคนชอบกันนะเรียกกันสั้นๆว่าเต่า JDM นะซึ่งไอ้เต่า JDM ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าหลายๆคนจะให้ชื่อเล่นมันว่าเต่านินจา หรือนะครับหรือจะเรียกกันว่าเต่าคันจิก็มีนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีความพิเศษอยู่หลายประการมากๆความเป็น JDM ของเขาเนี่ยแล้วก็รูปร่างหน้าตาที่เบสเต่าสเปคแบบดีๆ แบบเต่านะแต่ในทางกลับกันเนี่ยราคาเนี่ยก็น่ารักแล้วก็หายากมากๆนะอ่ะให้ดูกันใกล้ๆ นี่ครับที่เขาบอกว่าเต่านินจาหรือว่าเต่าคันจิเนี่ยนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูกันลึกๆซึ้งๆกันนิดนึงนะนี่ครับนี่ครับเต่าตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมาเป็นตัวหนังสือที่บอกวันเนี่ยเป็นภาษาคันจิเนี่ยแล้วก็แน่นอนครับเป็นเต่าไม่กี่ตัว ในโลกใบนี้นะครับที่เขา made in Japan ปกติเนี่ยเต่าจะไม่ค่อยรหัส J นะตัวนี้จะเป็นรหัส J made in Japan เพราะเป็น JDM แล้วก็ตามแบบฉบับ JDM เข็มเหลืองเลย ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวเรือนสแตนเลสที่ PVD ดำด้านอยู่นะฮะก็ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดสะใจทุกคนเลยนะครับมีความงดงามเนี่ยแล้วด้านหลังก็จะเป็นเงานะฮะด้านหลังจะเป็นเงาสลับด้านแบบนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยครับก็จะมี bezel หมุนได้ซึ่ง bezel ครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสี dark blue หรือว่าสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะฮะรวมถึงรอบๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านน้ำเงินเข้มด้านแบบนี้นะฮะข้างในก็จะเขียน Prospex ดำน้ำ200 เมตรสเปคแบบเต่าทุกประการนะฮะแล้วก็เข็มเป็นเข็มสีเหลืองนะตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน item ที่หาดูได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะก็เป็นไปได้อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้ามาดูและแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แทบจะไม่มีใครมีในประเทศไทยนะตัวผมเองเนี่ยจับนาฬิกามาเยอะขนาดนี้นะก็มีโอกาสได้จับมันแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นนะครับอ่ะ ถัดมานะมาพร้อมกับสาย Seiko รุ่นใหม่นะซึ่งจะเป็นสายแบบดำน้ำตามแบบฉบับของเต่าเลย แล้วก็จะมีป้ายถ่วงป้าย tag เป็นแบบ JDM นะครับป้าย tag เป็นภาษาญี่ปุ่น โดยที่ในป้าย tag ตัวนี้ก็จะมีรหัสชัดเจน แล้วก็รวมถึงบอกตรงนี้ว่า ราคาที่เปิดขายที่ญี่ปุ่นนะฮะจะอยู่ที่ 60,000 เยนหรือว่าประมาณ 20,000 บาทนี่เองนะฮะอ่ะนี่ครับ buckle ก็ยังเป็นสีดำนะครับ buckle สีดำด้วยนะครับนี่ทุกอย่างเป็นสีดำหมดเลยสวยๆ แบบนี้นะโคตรดีเลยนะดีมากๆตัวนี้ รวมถึงด้านหลังนะฮะก็จะมีเขียน Made in Japan ชัดเจนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดำน้ำ2เมตรทุกอย่างจะเหมือนเต่านะจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับแล้วก็หน้าเขานะครับจะเป็นหน้าแบบเหมือนคล้ายๆ พวกเต่าแบบDeep Blue นะเต่าดำน้ำลึกอะไรเงี้ยนะคล้ายๆพวกนั้นก็คือว่าน่าจะเป็นละเลือสีน้ำเงินเข้มเดี๋ยวผมให้ดูหน้ากันใกล้ๆนิดนึงนะน่าจะเป็นเลือเลือสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมละเลือละเลือแบบนี้แล้วเรียกว่าสวยสดงดงามจริงๆนะครับนี่คือด้านข้างด้านอะไรต่างๆนะเดี๋ยวขึ้นข้อระยะใกล้ให้ดูก่อนนี่ครับขึ้นข้อระยะใกล้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้โห คือสวยพอดีทุกอย่างเป๊ะเชะไปหมดเลยนะฮะก็ดีงามมากๆนะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นข้อระยะไกลให้ดูนี่ครับ มันก็จะดูหรูหราเป็นสไตล์ดำน้ำแบบสไตล์ diver สไตล์ดีๆ เท่ๆ แบบนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับ สวยมากเลยนะ คือแบบพอดีพอดีนะ ขนาด 44 มิล แล้วก็ด้วยความที่เป็นสเปคเต่าแน่นอนเครื่อง 4R36 นะ เดินเสถียร power reserve ประมาณ 50 ชั่วโมง 24 Jewels นะฮะเรียกว่าเป็นเครื่องที่ดีมาก และตัวนี้ความเจ๋งของเขาคือสีพิเศษ Made in Japan นะ ก็ต้องบอกว่าเต่านินจาหรือว่าเต่าที่เป็นเต่าคันจิเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่น่าจับตามองแล้วก็ราคาตอนนี้ราคาตลาดเช็คล่าสุดมีคนขายอยู่ 32,000นะฮะ32,000นะโหดมาก แต่ว่าชิราคาพิเศษกว่านั้นเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพรายน้ำนะว่าพรายน้ำเนี่ยมีความเจ๋งอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟ นี่ครับโอเคนะฮะเดี๋ยวดูพรายน้ำกันนะฮะ นี่ครับสำหรับพรายน้ำนะครับจะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นพรายน้ำแบบ Super-LumiNova นะฮะ Super-LumiNova แบบสวยๆแบบนี้นะครับก็จะมาครบทุกเข็มแบบนี้ยกเว้นเลข 3 ที่บอกวันวันที่แล้วก็วันที่เป็นภาษาคันจินะฮะก็เรียกว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ไฟกันก่อนเลยนะฮะก็จะบอกว่า โดยรวมนะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับนักสะสมโดยตรงนะด้วยความที่รุ่นเขาเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็คือรุ่นเต่านะครับด้วยเครื่องด้วยสเปคต่างๆค่อนข้างดีมากแล้วก็ในทางกลับกันเป็นตัว JDM แล้วก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าหายากมากในประเทศไทยแทบจะไม่เคยเห็นลอง search Google ดูนะครับผมว่าไม่แทบไม่มีใครมีเลยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งตัวที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบของ rare item ของหายากนิดนึงนะแล้วก็หนึ่งตัวที่คนชอบแบบสเปคโอเคโอเคนะบางคนจะไปเก็บแบบพวก five sport limited หายากใช่ไหมตัวนี้ก็จะอีกหนึ่งระดับ แล้วเวลาราคามันขึ้นจะขึ้นเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยฝากไว้กับเจ้าตัวเต่านะครับที่จะเป็นเต่านินจา หรือว่าจะเป็นเต่าคันจินี่เองนะครับอย่างวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้านล่างมีนาฬิกามาป้ายยาทุกวันเลยนะครับไงวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ